คุยกับฝอมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยฝอขอรูปส่งให้ดีไหม หรือว่ามันจะเป็นอันตรายกับเราหรือเปล่านะคะ มีสาวๆถามมานะคะ บอกเลยค่ะทุกคนว่าถ้าเขาขอรูปถ่ายนะคะที่ไม่ใช่รูปสัดส่วนของเราเรือนร่างของเรานะคะ ถ้าเขาไม่ได้เน้นนะคะว่าฉันอยากจะดูสัดส่วนเธอตรงนั้นตรงนี้ส่งให้ได้ค่ะ ส่งรูปเรานะทุกคนที่เป็นรูปธรรมดาปกติเรานี่แหละนะคะ ส่งไปให้เขาส่งได้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาขอดูสัดส่วนเรา ดูรูปตรงนั้นตรงนี้นะคะ หรืออยากจะให้เรานะคะ ถ่ายวิดีโอเซ็กซี่เซ็กซี่ไปให้เขาบอกเลยว่าไม่โอเคนะคะหนึ่งเลยนะคะ เขาอาจจะเป็น scam นะคะ แล้วก็การที่เขานะคะได้รูปถ่ายหรือว่าวิดีโอที่เซ็กซี่ของเราเนี่ยเขาจะเอามาแบล็กเมย์เราได้ทีหลังนะคะ ถ้าเขาเป็นสแกมเมอร์นะคะ เขาก็จะเอารูปเรานะคะ แล้วก็วิดีโอของเราเนี่ยนะคะ มาเพื่อที่จะนะคะมาเอาเงินกับเรานะคะ หรือว่าพูดง่ายๆนะคะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเธอไม่ส่งเงินให้ฉันเนี่ย ฉันก็จะเอารูปของเธอ เอาวิดีโอของเธอเนี่ยไปประจานในโซเชียลในโลกออนไลน์แบบนี้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนมันเป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ อย่าส่งอะไรที่มันเซ็กซี่ อย่าส่งรูปเซ็กซี่ หรืออย่าส่งเอกสารนะคะที่สำคัญสำคัญให้คนที่ไม่รู้จักเด็ดขาดนะคะ อย่างเช่นนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่อยู่ของเรานะคะ account ของเรานะคะ เลขที่บัตรประชาชนเลขที่พาสปอร์ตของเราอะไรแบบนี้ไม่ควรให้คนที่เราเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าเราไม่รู้จักอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ทุกคนในโลกออนไลน์ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ เพราะนั้นเรียนรู้กันค่ะ ถามว่าการเล่นเว็บเดทออนไลน์เนี่ยนะคะ เราจะเจอสแกมเมอร์ไหมนะคะ เราจะเจอคนหลอกลวงไหมเรามีสิทธิ์จะเจอทุกคนแต่เราต้องมีสติค่ะทุกคนในการเล่นการที่เรานะคะมีสตินี่แหละมันจะทำให้เรารอดจากพวกสแกมเมอร์จากพวกมิจฉาชีพทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะ เป็นคนไทยนะคะ หรือว่าเป็นฝอจริงๆ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาในเว็บเดทออนไลน์นะคะทุกคนเพื่อที่จะมาหลอกลวงนะคะสาวๆไทย เพราะสาวๆไทยเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือถูกไหมคะนี่แหละมันก็เป็นจุดอ่อนทำให้เขาสามารถหลอกสาวไทยได้นะคะ เพราะว่าความขี้สงสารของเรานี่แหละ เพราะนั้นเราต้องมีสตินะคะในการเล่นเว็บเดทออนไลน์นะคะ รูปส่งได้แต่ว่าเป็นรูปปกตินะคะ ไม่ใช่รูปเซ็กซี่นะคะ แล้วก็อย่าส่งนะคะ ในข้อมูลนะคะที่มันสำคัญสำคัญให้กับฝอหรือว่าให้กับคนที่เราไม่รู้จักเด็ดขาดนะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนโค้ชก็ขอให้ทุกคนเจอคนที่ดีคนที่ใช่เนาะในแบบที่ทุกคนต้องการนะคะ และก็เชื่อมั่นนะคะ ทุกคนในตัวเองว่าคนที่ดีคนที่ใช่มีอยู่จริง แค่เราต้องใช้เวลาเรียนรู้กันสักพักแค่นั้นเองค่ะ และก็ถ้าใครนะทุกคนอยากจะเรียนรู้เรื่องของการมีแฟนฝรั่ง เพราะว่ากลัวสแกมเมอร์กลัวโดนหลอกนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงโค้ชแนะนำคอร์สมีแฟนได้แม้ไม่เก่งภาษานะคะ เพราะว่าคอร์สนี้นะคะจะ ตอบโจทย์สาวๆที่เริ่มต้นใหม่แล้วก็กลัวสแกมเมอร์แล้วก็จะได้เรียนภาษาไปด้วยนะคะเพราะว่าโค้ชมีอีบุ๊กนะคะแถมให้กับทุกคนด้วยไปเรียนภาษา แล้วก็เรียนรู้ขั้นตอนในการมีแฟนฝรั่งกันได้เลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ